อัปเดตครับ วันนี้ที่เท่าไหร่พี่ สิบเอ็ดป่ะ สิบเอ็ด สิบสองไง สิบสองพฤศจิกายนนะครับมังกรลู่ลมผมจะไม่ใช้พัดลมนะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูนะนี่เปลวไฟนั่นคือกลุ่มควัน กลุ่มควันแรงดันสูงมากครับแรงมากกลุ่มควันนะครับพี่จ๋าไม่สามารถจับได้เพราะมันร้อนนะครับตัวนี้เราจะไม่ใช้พัดลมแม้แต่นิดเดียวใช้ลมธรรมชาติล้วนๆดูแรงดันพี่น้องดู นี่ครับ มาเดี๋ยวจะไปเจอกับกะลากะลาก็กะลาเถอะแต่ว่าเตาดินไร้ควันเตาดินเนี่ยพี่จะรับประกันเลยว่า สุดยอดนะครับและประหยัดน้ำมันมากเพราะเราไม่ได้ใช้ลมพัดลมเข้าไปช่วยนะครับอาจจะเป็นหนึ่งลิตรมีเกิน สองถึงสาม ชั่วโมงได้แต่ว่าอันนั้นรอพิสูจน์ก่อนนะตอนนี้พี่จ่ากำลังไล่ควันจากกระบอกตัวทดลองพี่จ่าก่อนนะครับ นี่คือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งที่พี่จ่านอนไม่หลับมา สองสาม คืนแล้วนะครับแล้วก็เอามันให้สุดนั่งทำงานเร่งมังกรก็เร่งนะทุกคนต้องเข้าใจพี่จ่านะบางทีแบบจะเอาปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้เพราะมังกรพวกเนี้ยออเดอร์พี่จ่า เป็นร้อยนะครับต้องพยายามทำตอนนี้คือพยายามรับช่างอยู่นะครับแล้วก็มา แบ่งเวลาให้ทุกคนตรงนี้เพื่อมาทำคิดค้นออกมาให้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะตอนนี้ยังไม่ควันระบบนี้อยู่ควันประมาณนี้นะครับแต่ว่าน้ำมันจะหมดแล้วพี่จ่ายังไม่ได้หยอดใส่พี่จ่าเอาเลี้ยงไว้แค่ก้นมันเฉยๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ลดควันส่วนที่มันเหม็น นะที่รบกวนชาวบ้านได้ดูควันจากตรงนี้ก็คือไม่สีแต่ดูกลุ่มควันเอาให้ดูหลายรอบนะครับกลุ่มควันเห็นไหม นั่นคือกลุ่มควันที่ออกจากเตาดินนะครับอันนี้คือเตาจำลองพี่จ่าสร้างขึ้นมานะครับอ่ะใครสมทบ อ่า เขาเรียกอะไร สมทบพี่จ่าห้าบาทสิบบาทเพื่อซื้อโซดา นี่แหละคือทุกอย่างพี่จ่าสร้างขึ้นมาด้วยงบตัวเองโดยที่ไม่มีใครคอรหาได้นะครับสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่พี่จ่าเองนะครับไม่ได้เอางบใครมาทำแต่ถ้าใครรักพี่จ่าเอ้าห้าบาทสิบบาทพี่จ่าเอ้ยส่งเสริมค่าเหล็กไว้แล้วแต่ทักมาพี่จ่ายินดีรับไม่เอาเงินตรงนั้นไปให้ใครนะครับให้ตัวพี่จ่าเองนี่แหละเพราะพี่จ่าลงทุนไปแล้วนะครับอ่ะว่ามาอยากได้วิชาเดี๋ยวพี่จ่าก็สอนให้อยู่แล้วนะครับเรียนรู้จากพี่จ่าไปตอนนี้คือน้ำมันน้ำมันหมดนะครับอ่าความร้อนไฟไม่มีอันนั้นคือพี่จ่ายังไม่ทำชุดหยดน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเก่าที่ค้างอยู่แล้วก็มาไล่เอาพัดลมเป่าตรงนี้อันนี้คือเตาจำลองเตาดินจำลองนะครับเป่าอัดเข้าไป อัดเข้าไปอัดให้ได้ได้ควันเห็นไหมควันโอ้โหเยอะมากแต่ออกมาเนี่ยไฟมันดับไปเฉยเดี๋ยวจะหยดน้ำมันใหม่นะครับ เดี๋ยวชุดน้ำมันพี่ใหญ่ยังไม่ทำใจเย็นนะครับใจเย็น เดี๋ยวทำให้ อ่ะไฟมันดับ ถ้ามีชุดน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ดับเลยนะครับชุดน้ำมันเข้าไป มันจะเลี้ยงไว้แล้วประหยัดมากทุกคน พี่จ่ากะไว้เลยอย่างน้อยลิตรหนึ่งได้อยู่ได้ประมาณ เกินสามชั่วโมง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบใครที่ซีเรียสเรื่องควันอ่ามาแล้วไฟมาแล้วพอไฟมาควันก็หายนะครับ โอเคพี่จ่าทำสำเร็จแล้วคุ้มแล้วที่จะนั่งหลังขดหลังแข็งทำนะครับ อ่ะเย็นนี้ก็มีโซดาแล้วนะครับทุกคนใครจะ <laughs> พูดจริงด้วยไม่ได้พูดเล่น เนี่ยดูสิ กว่าท่านจะได้วิชาที่มาหลายคนเอาวิชาพี่ทำพี่จ่าไปทำประกอบอาชีพได้นะครับท่านไม่ได้เสียอะไรสักบาทเดียวแต่ว่าท่านได้คุ้มค่าแน่นอนกับความรู้พี่จ่านะยังไงพี่จ่าเขาจะบอกอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ขอทำลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเพื่อป้องกันหมากัดก่อนนะครับเจริญพร